มาต่อกันกับ part สองครับผม โอ้ผู้ชมเห็นทีมสีน้ำเงินไหมฮะ เป็นคุนิโอะแบบสมัยแบบยุคเอโดะอะไรเงี้ย <laughs> โหสุดยอดเลยว่ะแต่ละโรงเรียนไม่แบบ แม่งโอ้โหชอบมากคือแบบมันประทับใจอ่ะผู้ชมมันมีตัวมีโรงเรียนให้เลือกเยอะมากฮะคือส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเกมคุนิโอะมากคุณผู้ชมผมก็เลยแบบตื่นเต้นมากเลยนะ กับการได้เห็นตัวละครใหม่ๆในเกมซีรีส์นี้นะผู้ชม แม้จะลงคอมนะฮะแต่ตัวเกมก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแปดบิตไว้อยู่ดีนะผู้ชมเพราะมันคือ อ่าเอกลักษณ์ของเขานั่นแหละเอออ่ะพูดง่ายๆจะว่างั้นก็ได้ เออเขาทำแบบอื่นไม่ได้นะผู้ชมมันจะขายไม่ได้มันขายไม่ออก <laughs> ใช่ป่าวะแบบนี้ดีแล้วเอาจริงผมผมว่าแบบนี้ดีแล้วอย่าไปปรับอะไรมาเลยนะโอเคเดี๋ยวนะอีกท่าหนึ่งอะไรนะจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอออ๋อยกยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนเฮ้ต้องยกตัวมันขึ้นก่อนนะฮะแล้วก็กด กดขึ้นเตะเนาะหรือว่ากดลงเตะวะเออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมัวแต่แพร่มว่ะไม่ได้ทำแต้มเลยว่ะไม่ได้ทำแต้มเลยว่ะ <laughs> มัวแต่แพร่มมัวแต่แพร่มคุนิโอะ สมัยสมัยโบราณอะเห็นไหม <laughs> สมัยประวัติศาสตร์อะไรน่ะ มันก็เตะเร็วเหมือนกันคุณผู้ชม เออมามาดูกันระหว่างสมัยเก่ายุคใหม่กับยุคเก่าใครมันจะเก่งกว่ากันเออเรียบร้อยโอ้แต้มนำว่ะแต้มนำว่ะ เรายังไม่ได้เห็นท่าไม้ตายของคุนิโอะเลยนะผู้ชมอีกท่าหนึ่งอ่ะ เอออันนี้อะไรวะแล่นต่อยถือวิ่งเตะอ่ะแล่นต่อยถือวิ่งเตะ <laughs> แล่นต่อยถือวิ่งเตะนะจำไว้นะผู้ชมแล่นก็คือ landing นะฮะกระโดดลงมาแล้วกดต่อยนะฮะ แล่นต่อยถือวิ่งเตะนะฮะแล่นต่อยแล้วก็ถือเดี๋ยวก็ถือก็ถือถือ ถือวิ่งเตะเอ้ยโอ้ยสับสนปุ่มอีกแล้วไปกดกระโดดเฉยเลยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย เออ เออเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีโหท่านี้ดีว่ะเหมือนมันจะ เหมือนมันจะติดตามนะผู้ชมเหมือนเป็น missile ติดตามอ่ะเป็นการปาของแบบติดตามนะใช่ป่ะ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงขอลองอีกทีนึง เออเอ้ยใช่ว่ะใช่จริงด้วยโอ้แม่งโคตรเอิดอะท่าเนี้ยโอ้ยโคตรเจ๋งเลยอะคือปายังไงแม่งก็โดนอะพูดง่ายๆอะโอ้โหเรายกให้นายเป็นอันดับสองแทนไอไอไอตัวซูกิโมโตะอะไรนั่นละกัน <laughs> หยอกหยอกหยอกอันดับสามแล้วกันนายอันดับสามแล้วกันไปเลยแบ็กนัมฉันเลือกนายโอ้โหสุดยอดเลยเอิดมากเอิดมากอืมอีกท่าหนึ่งอะไรนั้นลืมมาแล้วน่ะอ๋อท่าหมุนตัวท่าหมุนตัวโอเคโอเค ท่าหมุนตัวเออโอ้โหเฮ้ยตัวนี้ดีว่ะตัวนี้ดีว่ะตัวนี้ท่ามันดีมากคุณผู้ชม ทำให้ตายดีมากทั้งสองท่าเลยอะ ไปซะเถอะมึงโดนคู่เลยเป็นไงอะเฮ้ยแต่คะแนนเราตามว่ะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยคะแนนเราคะแนนเราตามอยู่คะแนนเราตามอยู่โอเคโอเคมึงเจอดัมเบลกูแน่ไป เออโอ้แต่ว่าความแรงไม่ค่อยเยอะว่ะ <laughs> เออได้ได้ได้ที่ความแม่นนะแต่ความแรงไม่เท่าไหร่นะผู้ชมได้ที่ความแม่นนะ ปังไงก็โดนนะครับอืมเนี่ยปาไปทางนี้ก็ยังโดนนะครับอืม <laughs> เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาตัวไหนที่ยังไม่เคยลองดูบ้างเนี่ย ตัวนี้ละกันเหมือนยังไม่เคยลองนะฮะโอ้มีท่าอะไรวะเนี่ยเฮอริเคนเหรอเห็นนะ อ่าท่าตัวนี้ไม่ยากนะผู้ชมวิ่งวิ่งต่อยแล้วก็ถือของวิ่งต่อยวิ่งวิ่งต่อยถือของวิ่งต่อยนะฮะไม่ไม่มีอะไรซับซ้อน โอเคโอเควิ่งต่อยก่อนวิ่งต่อยโอ้ มันเป็นท่าแบบ chokeslam อะ chokeslam เอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าท่าอะไรนะ เอ่อ ไม่ใช่ chokeslam ดิเขาเรียกว่าท่าอะไรนะ clothesline เออ clothesline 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 ดำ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 ลายเออนั่นแหละ <laughs> โอเคโอเคแล้วก็อันนี้อันนี้ต้องกินนะผู้ชมไม่ได้เอาไปไปทิ้งนะ <laughs> ต้องกินนะแล้วก็ถือของวิ่งวิ่งต่อยนะผู้ชมโอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองท่าเฮอริเคนนะผู้ชมเฮ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีว่ะโอ้โหดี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 สองท่าเลยผู้ชมมันดีมากเลยแก เดี๋ยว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  ไอตัวนั้นไม่มีพลังจิตด้วยว่ะ <laughs> มึงไม่ใช่มนุษย์แล้วจริงเออ โอ้ย <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยเป็นดาบสองคมนะท่าเมื่อกี้แม่งเอ้ย ต้องวิ่งดูดูด้วยคุณผู้ชมวิ่งหล่นลงเวทีได้เลยนะท่าเมื่อกี้เฮ้ยแต่เหมือนว่าด่านนี้มันจะอ่ามันจะเล็กกว่าด่านก่อนหน้านี้ใช่ปะด่านก่อนหน้านี้มันจะมีการแบบว่าเวทีร่วงด้วยคุณผู้ชม แต่อันนี้ไม่มีนะแต่ด่านจะเล็กกว่านะเดี๋ยวเฮอริเคนกูแน่เจอเฮอริเคนกูแน่ เอ้ากดผิดอีกแล้ว เฮอริเคนอ๋อ เอาหนึ่งเฮอริเคนเรียบร้อยชนะแล้วแต่คะแนน ทำไมทิ้งโหลดอย่างนั้นน่ะ มาดูนะว่าเราจะชนะไหมนะผู้ชม เย้ชนะอุ้ย ผมว่าคะแนนมันต้องใกล้เคียงเฉียวเฉียดแน่ๆเลยผู้ชม นั่นไงเห็นไหมหกร้อยหกสิบกับหกร้อยหกอ่ะโอ้ยเกือบไปแล้วไงล่ะเกือบไปแล้วไงล่ะเฮ้ย อันนี้คือจบแล้วเหรอหรือยังไง อ่าเดี๋ยวอ่านกันนะตอนนี้ผู้แข็งแกร่งน่าจะออกมาแล้วทุกคนระวังด้วยอ๋อเป็นบอสเหรอบอสเหรอ เออ พวกเขาเป็นใครอะสุกตะบอก โอ้ ไอ้หน้ากากเสือ เออเชิญนี่มันรู้สึกไม่ดีเลยอะเหมือนกันเลย <laughs> โอ้ Double Tiger Brother นะพี่น้องหน้ากากเสือนะผู้ชม น่ากลัวมากพี่น้องหน้ากากเสือมาแล้ว พวกเขากำลังอะไรวะเอ่อมีชื่อว่าโท โทไลชิเหรออ่านไม่ออกผู้ชมโทไลชิเหรอ เออนายคือ Kunio แชมป์การแข่งขันของเราสินะไม่ได้เจอกันนานเลยนะฉันเห็นว่านายรอดชีวิตมาได้น่ะเออใช่แต่มันแต่พอได้พูดคุยกันเล็กน้อยฉันอยากรู้ว่าพวกนายเกี่ยวข้องกับการโจมตีครั้งล่าสุดอย่างไรสมมุติว่ามีคนอื่นอยู่เบื้องหลังการเลียนแบบนี้เหรออ่ามันคุ้มที่จะตอบไหมเราเคยเราเคยต่อยกันมาก่อนนะเออแต่เพื่อนร่วมทีมของนายดูเหมือนไม่เห็นด้วยนะ เราจัดการเรื่องนี้ได้ตอนนี้อ่า Kunio บอกว่าสิ่งที่หวังไว้ฉันเบื่อที่ต้องต่อสู้กับผู้แพ้โอ้ไง แต่ Kunio ทุกคนนั้นยกเว้นคุณดูน่าสงสารนะ เฮ้ยมาดูถูกลูกทีมเราเหรอห้าห้าห้าก็จริง ดูหน่อยไหมลูกทีมกูโมโหใหญ่เลยเห็นปะ อย่ามาล้อเลียนพวกเรานะสุกตะบอก Kunio ก็โมโหเหมือนกันนะฮะทำไมแกถึงไม่กำจัดถ้อยคำแบบนั้นออกไปแล้วมาสู้กันล่ะฮะ เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว Kunio บอกนะฮะเอ้ยถ้าอย่างนั้นลองเพลิดเพลินไปกับความแข็งแกร่งของเราซิ มาเลย เอาแล้ววะนี่คือบอสแน่นอนนะผู้ชมเท่าที่อ่านดูนะหรือเปล่าวะ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะหนึ่งหนึ่งว่ะก็ต้อง Kunio กับสุกตะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะของโรงเรียนเราไอ้หน้ากากเสือเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ยหน้ากากเสือมันเป็นบอสในเกม Kunio ต่อสู้ไม่ใช่เหรอผมจำได้นะใช่ปะ ผมจำได้อยู่นะ มันจะมีเกม Kunio ที่ว่าเป็นเกมแบบ Battle Royale ผู้ชมเอ่อสี่คนนะผู้ชมทีมละสองคนนะฮะที่มันสามารถเออ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลให้ดูนะผมจำชื่อเกมมันไม่ได้อะผมแต่เกมนั้นก็มันเหมือนกันนะ สามารถแบบจับมือแบบใช้ท่าร่วมกันได้ด้วยอ่ะโอ้โคตรมันอ่ะไอ้มันจะปากระป๋องทำไมเอ้ยแต่ว่า แต่ว่าเลือดเรายังเต็มอยู่เลยนะ <laughs> เออกินไปก็มีประโยชน์ละปาไปเลยดีแล้ว ไม่เห็นโดนอะไรเลย Kunio Kunio โอ้ยตายแล้ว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 ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาโอ้ยแม่งแม่งฟื้นตัวเร็วมากฟื้นตัวเร็วมากยังไม่ทันได้ยกเลยไม่ได้ยกเลย อึ๊บอึ๊บยกขึ้นมาก่อนอึ๊บโอ้โหไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะมันลุกเร็วมากคุณผู้ชมผมยกปุ๊บมันฟื้นปั๊บเลยอ่ะ เอ้า ไปแล้วเหรอสุกตา <laughs> ไม่นะสุกตาโอ้ชิบหายแล้วไงโอ้ สองลุมหนึ่งว่ะสองหนึ่งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใช้ของแล้วล่ะเออเออดัมเบลตีไปก่อนตีไปก่อนโอ้ใช้ของใช้ของตีแรงใช้ของตีแรงใช้ของได้ค่าพลังได้ค่าพอเยอะโอ้ยเราไม่มีอะไรเลยเตะเลยว่ะ กูเตะอย่างเดียวก็ได้มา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 ดิโอ้ย จะเอาเหรอมึงคือใครเนี่ยโทลาซิเหรอโทลาซิเหรอ โอ้เป็นพี่น้องโทลัสที่ว่านี่ปะเนี่ยไอ้โทลัสที่ว่าปะเนี่ย โอ้ย ไอ้หน้ากากเสือมาดิเออ เรียบร้อยหนึ่งรอบผู้ชมเรียบร้อยหนึ่งรอบผ่านไป เอ้าแค่รอบเดียวเลยเหรออ้าวเมื่อกี้ลืมอ่านเลย เนคสึชนะเย่ โอ้แดนนิ่งขาดเป็นร้อยผู้ชมเกือบร้อยเกือบร้อยทาคามิเนะนี่พูดเลยเป็นไงล่ะ เห็นความเข้มแข็งของเราแล้วใช่ไหมล่ะฮะโทไลชิบอกว่า โอเคเราพ่ายแพ้แล้ว พวกนายมีทีมที่แข็งแกร่งนะ Kunio แน่นอนอยู่แล้วล่าเริงเลยเป็นไงแน่นอนพวกเขายังมีหนทางยาวไกลที่จะสานต่อสานต่อตำนานของฉันโอ้ไงอะตอนนี้พวกนายได้ต่อสู้กับพวกเขาแล้วเห็นไหมว่าพวกเขาไม่สามารถว่าพวกเขาไม่สามารถจะเป็นคนแบบผู้โจมตีได้ผู้โจมตีน่าจะหมายถึงแบบอีกแก๊งหนึ่งนะคุณผู้ชมที่แบบมาลอบโจมตีอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะหมายถึงแบบนั้นนะ นานาเซบอกว่าแล้วใครกันแน่นะที่ทำอย่างนั้นอ่ะ เออโทราชิบอกเราเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้เพียงเพราะพิธีกรขอให้เข้าร่วมเท่านั้นเรายังไปไม่ถึงจุดนั้นเลยเรามีการต่อสู้อีกครั้งที่ต้องไปดังนั้นเราจะจากไปอย่าลืมดูเรื่องนี้ฝากเรื่องนี้ด้วยล่ะเพื่อพวกเราอ๋อเหมือนจะมีคนแบบแอบอ้างว่าเป็นหน้ากากเสือนะผู้ชมแล้วก็มาลอบโจมตีนะฮะ โอเค เอ่อทาโทไรชิบอกขอบคุณมากโชคดีในการต่อสู้นะ แปลว่ายังไม่จบนะผู้ชม Mysterious Man โอ้ยชายลึกลับอยู่ไหนวะ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าหนุ่มๆจะทำงานของพวกเขาแล้ว เฮ้ย Who are you แกเป็นใคร ชายลึกลับบอกว่า เฮ้ใจเย็นฉันจะบอก ฉันจะบอกนายว่าเมื่อฉันไปถึงที่นั่น ฉันจะบอกนายเมื่อฉันไปถึงที่นั่น ดังนั้นอดทนไว้ เฮ้ย แกเป็นใครกันแน่เนี่ย ฉันบอกคุณให้รอ เข้าใจไหม ฉันบอกแกให้รอ ทุกคนเนี่ยยั่ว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 ฮ่าเออ รออยู่นะ ฉันซูมิมอนจิ อืม แห่งทีมไทเกอร์ไฟ หัวกะทิภายในแก๊ง อู อูวันฟุเหรอ อูวันฟุเหรอโอ้อ่านไม่ออกว่ะคุณดูบอกเอ้ย อะไรวะ อะไรคือไทเกอร์ไฟวะ แล้วคุณ แล้วคุณเกี่ยวข้องอะไรกับเอ่อดับเบิลไทเกอร์ หุบปาก อืม นั่นไม่ใช่ อย่ามาขัดจังหวะฉัน โอ้ยแม่งหัวร้อนซะด้วยสิ ซูกตะบอกเอ้ย แม่งน่ารำคาญชิป ซูมิบอกว่า เอ้ย ฉันจะพูดเมื่อถึง ฉันจะพูดเมื่อถึงตาฉันเท่านั้น อ่า พวกเราห้าคนที่ไทเกอร์ไฟคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีครั้งล่าสุด อ๋อ พวกมึงนี่เองอ่ะ <laughs> เออ และฉันเป็นคนเริ่มการซุ่มโจมตีรอบๆเนคสึนี่เอง เอ่อ นายและฉันไปไกลมาก ย้อนกลับไปไกลมาก ฮะ เออ เดี๋ยวนะ เออฉันไม่เคยพบแกนะ ฉันเคยพบแกด้วยเหรอ อะไรเนี่ยฮะ หุบปากแล้วฟังฉันพูดซะ โอ้แม่งเอ้ย นั่งมึงอยู่ที่เป่งเลย เออ โอเค ตัดเรื่องไร้สาระ แกคือคู่ต่อสู้ต่อไปใช่ไหม ฉันรอไม่ไหวแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม แกไม่ฟังใครเลยใช่ไหม โอ้เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เอาเลยเปล่า เอาเลยเปล่า หนึ่งหนึ่งมะเนี่ย หนึ่งหนึ่งมะเนี่ย หรือไง อ๋อ หนึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชม หนึ่งหนึ่งนะ ไอซูมินะผู้ชม มันคือคนอยู่เบื้องหลังการโจมตีครั้งสุดท้ายที่ Kunio กล่าวมาแล้วผู้ชม ไอซูมิเหรอ เดี๋ยวกูจะเล่นมึงให้เป็นซูชิเลยคอยดูเถอะ หนึ่งหนึ่งอะไม่กลัวอยู่แล้ว เออ ขอให้บอกเถอะ ไอซูมิมึง อ้าว โอ้โห โอ้โห มาถึงแม่งใส่กูก่อนเลย ซูมิ เออ มันกลายเป็นซูชิซะเถอะ มึงเป็นหนึ่งในห้ามังกร เอ้ย ไม่ใช่ห้า ห้าเสืออะไรของมึงเหรอ ห้าเสืออะไร เสืออะไรมึง เสือเพ่นหรือเปล่า เสือเพ่น เสือเพ่นน้อง อืมอืมเสือเพ่นน้อง อืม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 เสือร้องไห้หรือเปล่า เสือร้องไห้หรือเปล่า เออ เอ้า <laughs> ทำไมกูโดนหนักกว่ามันวะ มันโดนเจ็ดกูโดนแปดเนี่ย โอ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มาแล้วเว้ย ได้ไทย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำยังไงวะ เอ้ย เดี๋ยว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 จะใช้ท่า จะใช้ท่าอีกท่าหนึ่งของ Kunio หน่อย มันยังไงวะ กดขึ้นแล้วเตะเหรอ เอ้ย เมื่อกี้ผมว่าผมกดแล้วนะ อะไรวะ เอาใหม่ไว้เดี๋ยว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 ดีมากเลย มึงเป็นหนูให้ลองให้กูหน่อย อ๋อ โอ้ ท่านี้เหรอ เป็นท่าดอทบอลชัดๆเลยผู้ชม เฮ้ย เจ๋งว่ะ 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 โอ้ย แต่มันก็เอาเรื่องนะ มันก็เอาเรื่องนะ ไอหมอนี่มันไม่ได้ขี้ปากว่ะ มันไม่ได้ขี้ฟันว่ะ มันก็เอาเรื่องนะ เออ ดูถูกมันมากไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่นวมต่อยกูก่อนแล้ว ใส่นวมต่อยก็เลย เออ เออ เรียบร้อยนะ เรียบร้อย โอ้ย มันคนละชั้นกันไอ้น้อง และผลสุดท้ายการต่อสู้ก็คือ เนคเคสึสคู เป็นการชนะยินดีกับห้าคนที่ชนะในครั้งนี้ด้วย คะแนนทิ้งห่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ มาสู้กูเหรอโถ เป็นไงหมอบกระแท่แร่ไปแล้วเป็นไงล่ะ พระเจ้ารู้สึกดีจังเลยอ่ะ <laughs> คุณเดียวบอกคุณเดียวบอก แม่มันรู้สึกเจ็บ ซูกตาบอกโอ้ยฉันไม่อยากฟังเรื่องราวยาวของเขาหรอกนะแต่ทำไมซูมิถึงบอกว่ารู้จักนายล่ะ Kunio นั่นน่ะดิ อ่ะมันมันลุกขึ้นมาแล้วมันลุกขึ้นมาแล้วก็หัวเราะอีกแล้ว <laughs> เพื่อนร่วมงานของเพื่อนพี่ชายของภรรยาของพี่ชายของเพื่อนของฉันโอ้ยแม่งเอ้ย เออเคยถูก Kunio ตัวแสบไปตำนานจอมวายร้ายทุบตี <laughs> จะซับซ้อนไปไหนวะเนี่ยมึงเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาเหรอเราซุ่มโจมตีนักเรียนนี่คือสื่อเพื่อกำจัด Kunio อืมแปลว่ามันจ้องจะเล่นแต่ Kunio นะผู้ชมเอาความเป็นจริงแล้วนะ Kunio คือต้นเหตุนะครับอะไรเพื่อนร่วมงานของเพื่อนร่วมอะไรนะเอออย่าว่าแต่มึงเลยกูก็งงเหมือนกันนายกำลังแก้แค้นให้กับเอ่อคนที่คุณแทบไม่รู้จักเหรอเออคิดเหมือนกูเลย <laughs> คิดเหมือนกูเลย ซูมิบอกเอาละเราเราคิดว่าถ้าเราเลียนแบบ Double Dragon เอ้ย Double Tiger Kunio คู่ปรับที่มีมายาวนานของพวกเขาก็จะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้และนายก็เดินเข้าไปในกับดักของเราทาคามิเนะบอกเอ้ย ทำไมพวกคุณโจมตีผู้เล่นเฮ้ยผู้คนในสถานที่เหล่านั้นนะต้องใช้คำว่าแกเด้อคุณมันฟังดูไม่ฟังดูแบบว่าแบบไม่ลื่นหูเนอะไอ้นักเรียนพวกนี้จริงๆต้องใช้คำว่ามึงด้วยซ้ำแหละ <laughs> ซูมิบอกฮ่าฮ่ามาฟังรายละเอียดจากหัวหน้าของฉันทีหลังแล้วกัน ไหนวะไอหัวม่วงเนี่ยนะหัวหน้า <laughs> ใช่ไหมเนี่ยชายลึกลับบอกอ๋อชายลึกลับไม่ใช่ซูมิเหรออ๋อโอเคชายลึกลับบอกว่าซูมิเอ่อนายหลอกเขาได้ดีตามที่นายต้องการฉันจะมอบ Battle Manual of Mystery ที่เขียนโดย นายอย่างแท้จริงคืออะไรวะอ่าคราวนี้เป็นใครกะ <laughs> เดี๋ยวบอกนะฮะ ชายลึกลับบอกอืมฉันชื่อซึบากิเป็นหัวหน้า เอ่อของ เป็นหัวหน้าของโมจิที่นี่และ ชายทั้งสี่ของกลุ่มไทเกอร์ไฟนะซูมิบอกอืมหัวหน้าเอิมอย่าเรียกฉันว่าโมจินะ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋ออย่าเรียกฉันว่าโมจินะฉันชื่อมอนจิโอเคโอเค โอ้ผมโทษทีโทษทีฉันแค่เอ่อฉันชอบเสียงของมันน่ะยังไงก็ตามจอมวายร้ายตำนานก็ได้รับชัยชนะอีกครั้งอืมฉันอยากจะเจอแกอยู่เหมือนกันคุณก็เหมือนกันเหรอ ให้ตายเถอะ Kunio แม่งโคตรดังเลยว่ะ เย้ใช่แล้วนานาเซนายคือสมองของ Kunio เอ้ยนายคือสมองของเนคสึ High School อ่าสุกตะบอกไอสารเลวแกรู้จักนาราเซด้วยเหรอ สุกตะอ๋อนี่มันชื่อซึบากินะสุกตะคุณไม่ได้ยินเหรอที่ที่เออซูมิบอกว่าพวกเราโจมตีเนคสึเพื่อตามหาพวกคุณทุกคนให้มากขึ้นน่ะก็ได้ฉันอธิบายฉันอธิบายแล้วผู้ชายทั้งห้าคนนี้มีทีมของตัวเองเฮ้ยอย่าบอกนะว่านานาเซเป็นไซสึกอะไม่ใช่มั้ง ฉันกำลังนำทีมทั้งหมดของพวกเขามารวมตัวกันเพื่อกำจัดแนวร่วมที่เรียกว่าหวูหวันฟู่ หมูหวนฟู่เหรอ อ่าฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับพวกเขามาก่อน ฉันได้ยินว่าพวกเขาใช้ท่า Mystery Mysterious Mysterious Battle Move เพื่อปราบนักสู้ที่เก่งที่สุดและทำให้พวกเขาพิการ หากพวกเขาไม่เชื่อฟัง ได้ยินว่าพวกเขาป่าเถื่อน อืม ถูกต้องแล้ว ทาคามิเนะหูของทีมคุณใช่ไหม อ๋อ ทาคามิเนะคือหูของทีมคุณใช่ไหม ตอนแรกนึกว่าแค่งานอดิเรก หมายถึงว่าทาคามิเนะเนี่ย อ๋อ นานาเสะคือมันสมองใช่ไหม ทาคามิเนะก็คือหู ประมาณว่า รู้ทุกเรื่อง ประมาณนั้นปะเออ ผมเดานะ อืม แต่ในขณะที่สอนท่า Mystery Battle Move ให้กับรุ่นน้องของฉัน อิทธิพลของเราก็ค่อนข้างจะมาก แต่เราต้องการผู้คนที่มากกว่านี้เพื่อครอบครองประเทศ โอ้ เอางั้นเลยเหรอ ดังนั้นเราจึงเปิดทัวร์นาเมนต์เพื่อรวบรวมสิ่งที่ดีที่สุด แน่นอนว่าถ้าเราชนะ คุณจะต้องเลือกว่าจะเชื่อฟังหรือจะพิการโอ้แม่งโหดแท้ว่ะโหดแท้ว่ะ แน่นอนว่าเรารู้ถึงความแข็งแกร่งของคุนิโอะแต่พวกนายที่เหลือดูมีทักษะค่อนข้างดีเช่นกัน เออฉันไม่ขอทำให้ใครพิการดีกว่า ออกไปว่านานาเสะก็คงไม่ได้เป็นพวกมันหรอกครับ เราผมคิดไปเองไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเค อิจิโจบอกว่านี่คือวิธีที่พวกเขาเพิ่มกำลังพลงั้นเหรอ อ๋อโอเคโอเค โมริโมโตะบอกว่า อืม แต่ผู้ชายที่อยากเจอคุนิโอะคือใครกันแน่ สุดท้ายแล้วในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง โอ้โห แม่งซันจิเหรอ <laughs> ไอ้อย่าบอกว่าซันจิได้ไหมโคตรเหมือนเลยอ่ะ โอ้ไอหมอนี่เองเหรอที่เจอที่อยากเจอกับคุนิโอะอ่ะฮ่าหายไปนานเลยนะคุนิโอะอย่าบอกนะชื่อซันจิอ่ะคุณเป็นใคร หยุดลืมได้แล้วนะฉันมูนากาตะยูจิ โอ้มีคำว่าจิจิว่ะ ผมว่าตัวละครเนี้ยน่าจะได้แบบว่า reference มาจากซันจิแน่ๆคุณผู้ชมผลฟันธงเลยอะ <laughs> แม่งไว้ผมเหมือนกัน แล้วก็แบบใช้เตะใช้เตะเป็นหลักเหมือนกันด้วย ผมว่าชัวร์เลยแหละ โอ้โอ้ยูจินายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ แกจำฉันไม่ได้ใช่ไหม ครั้งนี้ ฉันจ่ายเงินให้เด็กๆที่นี่ เพื่อเปิดทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อแก้แค้นแกและลิคิที่ทำลายร้าง มูนากาตะ Industrial เหรอ โอ้โห เป็น เป็น เป็นโรงงานเลยเหรอ <laughs> แกมันน่ารำคาญมาก ฉันจะสู้กับแกถ้าแกพูดอย่างนั้น เออ เอาเลยดีกว่ามา มัวแต่เสียเวลา มันจะมีความหมายเพียงเท่านี้ แกไม่เห็นเหรอทุกคนที่นี่จะต้องไม่ยอมรับชัยชนะของฉันนะ คืออะไรอ่ะ น่าสงสารจังเลย ดี พวกแกทั้งหกคนจะมาหาฉันเหรอ เอาละ มาเลย นี่คือเวลาของแกที่จะต้องคุกเข่า โอ้โห ไฟแม่งลุกโชนน่าดูเลยว่ะ และแกจะต้องเชื่อฟังฉัน เอาเว้ย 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 อาจจะเป็นศึกสุดท้ายของเรานะผู้ชม สองสองป่ะ สองสองจริงด้วยว่ะ หัวม่วงแน่ๆนั่นกูว่าแล้วเชียว <laughs> โอเคนะ เราก็จะไปชุดเดิมนะผู้ชม กับสุกตะนะฮะ เพราะว่าสองคนนี้คือเลือดเยอะแล้วก็แข็งแกร่งสุดแล้วนะ มาทำให้มันจบตรงนี้เหอะซันจิ เอ้ย มันชื่ออะไรวะยูจิ มันจบกันตรงเนี้ยยูจิ โอ้โหไอยูจิแม่งเหมือนซันจิมากเลยอะ <laughs> ผมว่าใช่แน่ๆผมว่าใช่แน่ๆมันเน้นผมว่ามันเน้นเตะว่ะไอตัวยูจิผู้ชม โอ้โอ้ดีมากดีมากดีมากสุกตะดีมากเออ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 ดีมากสุกตะดีมากดีมาก เออเออเออไป เดี๋ยวเดี๋ยวเออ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 เอ้ยเอ้ยยกตัวขึ้นแล้วก็โยนเวียงทุ่มเขาให้เออมันได้งี้ดิวะเอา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 ล่วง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  ไอ้ไอ้ไอ้ มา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 เตะหมดนะไม่สนลูกใครเออดีนะเตะพวกเดียวกันไม่ได้อะ <laughs> ไม่งั้นมั่วน่าดูไม่งั้นมั่วน่าดูเหลือซันจิตัวเดียวแล้วเอ้ยยูจิแม่งเอ้ย <laughs> แม่งโคตรเหมือนเลย มานี่เออเอาสักทีสักทีเอาสักทีหนึ่งเอามาทีหนึ่งมาไอ้สักทีหนึ่งอะ <laughs> มึงลุกกูก็ปาเดี๋ยวเอามามึงมึงลุกขึ้นมากูก็ปาเดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจบด้วยท่าสวยๆได้ไหมโอ้โหอด อดเลยอ่ะโดนสุกตะเอาไปกินซะแล้วอ่ะโหโคตรเซ็งเลย จบยังอ๋อยังนะมีรอบสองแล้วผู้ชมทาคามิเนะนายแล้วล่ะถึงตานายแล้วแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นเอ่อ มันสมองของทีมนานาเสะใช่ป่ะเออมันสมองของทีมนานาเสะไป ขอโทษที่ว่านายนะนานาเสะเมื่อกี้เราตีความไม่แตกเองอะ <laughs> มันแค่ชมนายเฉยว่าเป็นมันสมองของทีมเราไปใส่ร้ายนายซะแล้ว มาทาคามิเนะ เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวที่ทำอะไรได้นะอ๋อพุ่ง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  เอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะไอตัวนั้นมันใส่ตะข่ายเหรอใส่ถุงน่องตะข่ายเหรอ <laughs> ถามจริงจริงปะเนี่ยโอ้โหเป็นตัวนั่นเป็นตัวละครแบบ แอล จี บี ที คิว นะผู้ชมผมว่าชัวร์เลยแหละผมว่าชัวร์แหละมาโอเค ไม่เป็นไรจะแต่งไงก็แล้วแล้วแต่ละกันครูฝ่ายปกครองไม่ว่าก็โอเค เออ เออนี่หมูเจอท่ากูหน่อยท่ากูหน่อยอืมเอาปาเพื่อนได้ปะปาเพื่อนได้ปะเฮ้ยเหวี่ยงเพื่อนได้ว่ะเหวี่ยงเพื่อนได้ว่ะจับเพื่อนเหวี่ยงได้ว่ะ โอ้ โอ้ ไม่ใช่จับเพื่อนเหวี่ยงได้อย่างเดียวนะจับผู้ต่อสู้เหวี่ยงก็ได้นะผู้ชม เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ทำอะไรเลยเหรอ เฮ้ยคะแนนมันนำเฮ้ยคะแนนเรานำอยู่คะแนนนำอยู่ผมนี่ก็จะโวยวายอย่างเดียวเลยว่ะ มานี่มาพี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  มาพีโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไปแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนโดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะทำไมหัวหน้ามันไม่เก่งเท่านี้วะ <laughs> เออมันเก่งกว่าหัวหน้าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบเลยเกือบเลยแม่งเอ้ยเอาละโอ้ยโอ้ยสองหนึ่งเหรอไม่หวั่นอยู่แล้วนะไม่หวั่นอยู่แล้วนะเพราะเรามีโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอถือของก่อนขอถือของก่อนเฮ้ยนายนายจะลุมไม่ว่าหรอกขอปาของก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวดิโอ้ยไม่นี่กดผิด ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเอากับดัมเบลเดียวดัมเบลเดียวกับดัมเบลเดียว เจอข้างนี้โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนไอ้จะทุ่มลงไปแล้วนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่รู้จักทาคามิเนะแล้วอ่ะเออฉายาหูหูแห่งอะไรเสือใช่ไหมไม่ได้ ทาคามิเนะหูแห่งเสือเออจำไม่ได้เอ้านั่นเสือยังขอตายแล้วปืนว่ะแต่เลือดน้อยมากเลย โอเคมาจบกันเถอะเออจังเลยจังเลยโอ้ยเออเออเดี๋ยวเกมนี้ใช้อนาล็อกเล่นมาผมผมกดเล่นนะผมเล่นแพดนะเล่นนะอนาล็อกไม่ยากโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไปตายเอาจะตายเอาจะตายเอา ตายจริงด้วย เหลือแต่โมริโมโตะแล้วล่ะ ไม่อยากใช้เลยว่ะ เอานี่ดีกว่า กับโมริโมโตะนะ โอเค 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 เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวขอดูใหม่ดิ งงงเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเราชื่ออะไรวะ โอเค อิชิโจ เออ อิชิโจท่ามันโอเคท่ามันใช้ง่ายกว่าโมริโมโตะนะผู้ชม ผมก็เลยจะเอาอิชิโจมาเล่นนะฮะ ชื่อเรียกยากมาก ชื่อเรียกยากมาก ตั้ง ตั้งใหม่ได้ไหมเป็นใน A B C อะไรเงี้ย <laughs> โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรนะ ผมจำได้ผู้ชม วิ่งวิ่งต่อย วิ่งวิ่งต่อยเฉยๆนะ โอ้ วิ่งวิ่งต่อย วิ่งวิ่งวิ่งต่อย มีแค่วิ่งต่อยกับถือของแล้วก็วิ่งนะ ว้า ท่าง่าย ท่าง่าย ตัวนี้ท่าง่าย ท่าง่าย ท่าง่าย แต่เลือดอาจจะน้อยหน่อย แต่ไม่เป็นไร แต่ท่าง่าย เฮ้ย หืม โดนสกัดดาวรุ่ง เฮอริเคน อ่า โดนอีกแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ย กูเอาแล้วของอะแม่งเอ้ย ไม่มีอาวุธอะไรที่แรงกว่าร่างกายของเราแล้วผู้ชม นี่แหละ อะไรวะ อะไรวะ ทำไม เอ้า <laughs> ชิอิจิโจได้อย่าทำอย่างนี้ดิ ไม่เอาดิ จะแพ้ไม่ได้นะชิโจ โอ้ยแล้วเลือดมันยังเต็มอยู่เลยอะอะไรวะ โอ้ยตอนแรกผมผมประมาทไปหน่อยผู้ชมไม่ดีประมาทไปเยอะเลยอะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อุ้ยผู้ชม ไม่รอดแน่เลยว่ะ ไม่รอดแน่เลยว่ะ เออ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย แพ้ปะเนี่ย แพ้ปะเนี่ย โอ้ยชนะ โอ้ย ผมว่าคะแนนน่ะมันน่าจะฉิวเฉียดมากอะผู้ชม นั่นไง ต่างกันสามสิบเอ็ดคะแนนเอง โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว แล้วเราก็ชนะกลุ่มไฟไทเกอร์ได้นะผู้ชมโหตายเรียบเลยเป็นไง <laughs> นอนกันเกลื่อนจ้ะ เฮ้ย ทำไมยังไม่ไปอีกล่ะเฮ้ย <laughs> บอกงี้ แม่งเอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะแพ้ เราแข็งแกร่งกว่าพวกมันโอ้ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ ความแข็งแกร่งนี้ฉันเห็นแล้ว ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว เออ ดูหัวหน้ามึงซะก่อนเนี่ยมันยอมรับเราแล้วเห็นไหมเนี่ย Kunio นายแข็งแกร่งมาก แต่คนรอบข้างทำให้นายแข็งแกร่งขึ้น โหแม่ง โชเนนจัดๆเลยอะ <laughs> แบบแนวการ์ตูนแบบโชเนนจัดๆเลยอะ ยูจิเกิดอะไรขึ้นกับนาย นายกินอะไรผิดสำแดงไปหรือเปล่า <laughs> นี่นายล้อเลียนฉันเหรอไอ้บ้า ถ้าคุณถ้านายมีแรงเหลืออยากจะไปอยากจะอีกรอบไหมล่ะฮะ ไอ้สักรอบปะล่ะ ไม่ไม่ไม่ในสถานที่นี้ฉันไม่มีวันจะสู้กับนายอีกแล้ว ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม นายและซึบากิคนนั้นจะไม่ง่ายที่จะเอาชนะเช่นกัน คราวหน้าอย่าไปยุ่งกับคนอื่นและมาหาฉันนี่ เออ ถ้ามีเรื่องกับกูก็มาหากูดิ เออไปเล่นกับคนอื่นทำไมล่ะ เอาละคราวหน้า ฉันจะมาท้าทายแกด้วยอย่างอื่นอะไรวะ มีอย่างอื่นอีกเหรอ <laughs> เออ ฉันจะรับมือกับทุกความท้าทาย ยกเว้นการเรียน <laughs> โอเค เข้าใจแล้วล่ะ <laughs> รู้เลยว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ฮ่าฮ่าโอ้ใช่แล้ว มีคนอื่นอยู่เบื้องหลังทัวร์นาเมนต์นี้ อ่า ฉันบอกแก เพราะเขาบอกว่าไม่เป็นไร เอ้า นี่ไม่ใช่พวกมึงเหรอ <laughs> ไม่ใช่พวกมึงเหรอเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าแกเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขา Kunio แกไม่ได้เจอเขาในระยะนี้แต่ระวังด้วย ยังอีกเหรอ ดี ฉันจะสู้ใครก็ใครก็ได้เข้ามาเหอะ จะหมัดจะมวยจะกล้วยอะไรก็มาเหอะ สงบสติอารมณ์ได้แล้ว ครั้งต่อไปฉันจะไม่แพ้แก เอาล่ะ ฉันจะตั้งตารอการต่อสู้ครั้งต่อไป ฉันมีบางอย่างจะเพิ่ม ฉันได้เตรียมสโต Stoic Book หนังสือเหรออะไรวะ คืออะไรวะ ของฉันไว้หลายเล่มเป็นรางวัลดังนั้น โปรดตั้งตารอคอยได้เลย โอ้ นั่นมันน่าตื่นเต้นจัง คืออะไรก่อน <laughs> ผู้ชมขออภัยนะ อาจจะแปลถูกแปลผิดไปบ้างนะผู้ชม อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ สวัสดีเราผู้ชนะ นี่คือรางวัลจากสำนักงานใหญ่ของทัวร์นาเมนต์ หนังสืออะไรอ่ะ นิชิโนะ เธอปลอดภัยแล้ว พวกพวกของลิคิเป็นห่วงคุณ เป็นห่วงเธอ อะไรอ่ะ <laughs> อะไรมันเป็นเพียงพิธีกรง่ายๆเองค่าจ้างก็ดีด้วยนะ จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินสักพัก อ๋อ เป็นห่วงเรื่องอะไรเออ แค่ไปทำงานเป็นพิธีกรเอง ห่วงเกินเหตุ นี่คืออะไรอ่ะ สุกตาบอก เอ้ย เกิดอะไรขึ้น The Stoic Book ที่ซึบากะพูดถึงเล่มนั้น นิชิโนะ ใช่ เอ่อ ฉันบอกให้พามาที่นี่ อ่า อะไรวะ งงวะ เอ่อ ไอสารเลวเหล่านั้น จะไม่มีวันให้พวกให้อภัยพวกเขาเด็ดขาด พวกเขาหลอกเราให้ตายเถอะ มันคือหนังสืออะไรอ่ะ นิชิโนะขอบคุณสำหรับรางวัลนะ ทำไมเธอถึงไม่ออกไปก่อนที่จะสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดอันตรายล่ะ รีบๆไปเลยไป อ้าวแล้วนายไปด้วยเหรอ <laughs> What อะอะไร คู่มือการต่อสู้แห่งความลึกลับ เอ่อ เล่มที่สิบเก้า แล้วเล่มอื่นๆนะ เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ด้วยเหรอ ไม่ ไม่นะ โอ้ นี่คือรางวัลของเราเหรอ Stoic Book โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย สลัด ไอ้สลัด <laughs> จริงมันหยาบกว่านั้นนะฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือรางวัลของเราอ่ะ แม่งเอ้ย เอ่อ พวกแกกำลังรอเล่นกับพวกเรา ได้เวลา rematch แล้ว ได้เวลาเอาคืนอีกรอบนึง อ่ะไปบุกอีกเหรอ ทีนี้จะไปบุกเหรอ โอ้โห โอ้โห นี่คือแบบ เอาจบแล้วเหรอ นี่คือจบแล้วเหรอหรือไง อ๋อ จบแล้วนะคุณผู้ชม จบแล้ว โอ้ โอเคคุณผู้ชม มัน มัน มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะคุณผู้ชม ผมนึกว่ามันแบบโหมด story อ่ะ มันจะเป็นโหมดที่แบบเราได้ไปบุกตามโรงเรียนอื่นๆนะฮะ แต่ไม่ใช่นะฮะ มันคือเกมต่อสู้นี่แหละฮะ สี่คนนะ แต่ว่ามีฉากให้เลือกหลายฉากนะ แล้วก็มีโรงเรียนให้เลือกหลายโรงเรียนเลยคุณผู้ชม แต่ว่าผมว่ามันก็มันดีนะผู้ชม นี่ผมแค่เล่นไปแค่ตัวเดียวเองนะ แล้วมันมีโรงเรียนอีกเป็นสิบเลยที่ยังไม่ได้ลองอ่ะผู้ชม เออผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันลดราคาอยู่หรือเปล่านะฮะ แต่ถ้ามันลดราคาจริงๆแล้วก็ผมแนะนำนะให้ไปกดมาเล่นนะฮะ เออและน้องๆคนไหนที่ไม่เคยเล่นเกม Kunio นะฮะ อยากให้ไปลองเอ่อโหลดมาเล่นนะ เออเล่นเล่นเกมคุนิโอะแบบอ่า Famicom ก่อนก็ได้นะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรโปรแกรมนะจำลอง Famicom นะฮะ เล่นอย่างนั้นก่อนก็ได้นะ ลองดูก่อนก็ได้ สนุกสนุกเหมือนกัน โอเคผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะผม เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนั้นก็ฝากติดตามต่อด้วยนะครับผม โอเค see you my game ในเกม next time ครับผม บ๊ายบาย